ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันเกิดขึ้นจากไอ้น้ำน้อยที่ลอยขึ้นบนนภา แล้วเจออากาศที่เย็นเย็น ฉันเย็นฉันจึงเข้ามา เข้ามารวมตัวกันมาผูกสัมพันธ์เป็นแม่
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนวันนี้มาพบกับคุณครูอุ๋ยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้พวกเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของฝนกันนะคะ หน่วยการเรียนรู้เรื่องฝนจ๋า เด็กๆรู้ไหมคะว่าฝนมาจากไหน ถ้าใครยังไม่รู้ตามคุณครูมาเลยค่ะ พระอาทิตย์ส่องลงมายังแม่น้ำ ความร้อนจากพระอาทิตย์ทำให้น้ำระเหยเป็นไอน้ำลอยขึ้นไปรวมตัวเป็นก้อนเมฆ เมื่อก้อนเมฆรวมตัวกันมากขึ้น ก็จะทำให้เกิดฝนตกลงมานั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆมาดูกันสิคะว่าอุปกรณ์สำหรับใช้หน้าฝนมีอะไรบ้างค่ะ ไปเลยค่ะ ร่มนั่นเอง เสื้อกันฝน รองเท้าบูท สำหรับสัตว์ร้ายที่มาพร้อมกับหน้าฝนที่เด็กๆควรระวังไว้นะคะ คืองู ตะขาบ กิ้งกือ ส่วนโรคที่จะมาในหน้าฝนก็จะมีไข้หวัด น้ำกัดเท้า โรคฉี่หนูนั่นเองนะคะ เด็กๆมาดูสิคะว่าประโยชน์ของน้ำฝนมีอะไรกันบ้างค่ะ ช่วยให้ดินชุ่มชื้น ช่วยให้ต้นไม้เจริญเติบโต ใช้ในเกษตรกรรม และเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะว่า น้ำฝนก็มีประโยชน์และก็โทษเหมือนกันนะคะเด็กๆ เรื่องของฝนจ๋าก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ คุณครูอุ๋ยขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ